นางสาวศศิธร กิติธรกุล นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพมัคคุเทศก์ท้องถิ่น และพนักงานขับรถยนต์ส่งเสริมการท่องเที่ยว ณ ห้องประชุมอันดามันแกรนด์ โรงแรมดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ท โดยผู้บริหารบริษัทกระบี่สเปเชียลริซันกล่าวว่าจังหวัดกระบี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่รู้จักกันดีของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ การร่วมกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยเน้นการมีส่วนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนร่วมกันอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น รวมถึงยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร และสถานประกอบการให้มีมาตรฐานระดับสากล การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม Ecological Tourism และสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์ด้านการท่องเที่ยว เพราะจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม และมีความหลากหลายทางชีวภาพ ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก เป็นเป้าหมายในการเดินทางมาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก มีการเดินทางมาพักผ่อนของนักท่องเที่ยว และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปี จนสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวกระบี่ ทั้งนี้ทางททท.สำนักงานกระบี่ต้องมีการทำการตลาดเพื่อดึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลับมาให้เป็นปกติ โดยการส่งเสริมกิจกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดในพื้นที่ให้เป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยว เพื่อดึงนักท่องเที่ยวให้กลับมาเที่ยวที่กระบี่ต่อไป